ทำไมซากุระในมือปราบไพ่ทาโร่ถึงไม่มีชุดยูนิฟอร์มประจำแบบสาวน้อยเวทมนต์คนอื่นๆ ต้องขอเล่าย้อนก่อนว่าในช่วงปลายยุค 80 ถึงต้นยุค 90 คือยุคทองของอนิเมะสาวน้อยเวทมนต์หรือ Magical Girl มีความเฟื่องฟูสุดๆ และอ้างอิงจากเว็บไซต์ Magical Girl Mahou Shoujo Wiki จะพบว่ามีถึง 249 เรื่องเลยทีเดียว แต่ที่ดังๆที่เรารู้จักกันก็เช่นเซเลอร์มูนหรือแม่มดน้อยโดเรมี ที่ทุกเรื่องก็จะมียูนิฟอร์มประจำที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวละคร เช่นชุดกะลาสีของเซเลอร์มูนหรือชุดแม่มดสีสันสดใสของโดเรมี โดยแนวคิดนี้ก็เกิดจากการตลาดและการสร้างแบรนด์ ตัวละครที่มีชุดประจำจะทำให้คนดูจำได้ง่าย จนของเล่นและของที่ระลึกต่างๆ ก็ขายได้อย่างต่อเนื่อง แถมยังมีภาพลักษณ์ชัดเจน เด็กๆในยุคนั้นก็จะรู้ทันทีว่านี่คืออนิเมะเรื่องอะไร แต่เมื่อแคลมป์สร้าง CardcaptorSakura ในปี 1998 ค่ายกลับเลือกที่จะเดินสวนกระแส โดยการไม่ให้ซากุระมีชุดประจำ การตัดสินใจนี้ก็สะท้อนเจตนาชัดเจนว่าแคลมป์อยากให้ซากุระไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบเดิมของ Magical Girl สาวน้อยเวทมนต์คนนี้ไม่จำเป็นต้องมีชุดเดียวเพื่อเป็นฮีโร่ เพราะซากุระคือเด็กผู้หญิงธรรมดาที่เติบโตจากประสบการณ์ในแต่ละครั้ง ทำให้แต่ละชุดของซากุระออกมาพิเศษและโดดเด่นอย่างที่ทีมงานตั้งใจจริงๆ